แล้ว เอา
ทักทายทุกคน วันนี้ เข้ามาเล่นขวดน้ำ
ใครกับใคร
กับสู้ยักษ์กับสู้อบ
เออ ถึงกา
ใครย่นได้ ได้กินได้กินนม
ในนุ่มอ่ะนุ่มอะไรก่อนปากกล้องให้ดีเลย
เออ เอ
ในนุ่ม
เอมันค้างแบบยังไปไปยังไม่ไปเซอร์น้องดีอ่ะ
เออแล้วเกี้ยวอะไรกันนะน้อง
เอ้าไม้นุ่มไม้ไม้โยนเลย
ได้กิน orange เอา เอา orange ได้กิน orange ใครชนะได้กิน orange
แป๊บหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยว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 เกือบไปเกือบไปเกือบไป
นึ่งแล้วนะ
อืมไม่ตึง
สองแล้วนะ
เออเอา ไม่ตึงลาวน้อง
แกละแกละ
เอาปากก็ปากก็
ซ่อนมั่งเลยทำเปลือต้องทำเปลือ ต้องทำเปลือ
แต่มัน แต่มันก็
ฮะ
มันไม่อยู่
ต้องทำเปลือนี่
มาต้องเลื่อนกาสู้ นะ
ถือกล้องให้ดีเลย
ซื้อยาแป๊บหนึ่งเลย มาที่เอาวัวเว้นตั้งก่อน
เดียวเลย ถือกระกล้องนะ
ก็ก็ก็ยอรางวัลมาให้
วัน นี้เขามายันกวดน้ำกันครับ
ไม่เลยไม่ได้กินเลยน้องเออดูยัง
มาเอา เอาเอาช่างเป็นมาสร้างนัวดิ
ช่วยเดียวพ่อ
ฮ่า
อ่า อ่า ตายแล้วตายตายเอากลองตาย นี่ ทำได้นี่
ทำได้
แล้วบอกกลองว่าไปเอิญเนี่ยป้าไปเอิญเลยกลอง
ด้วย
เอามาเลยเอามาเลยได้กับข้าวอีกแล้ว
อ่ะก็ต้อง ก็ต้องท้ายตลอด
ไม่ต้องทำแล้ว
ไอ้จ้ะลอมลาว
ไม่เลยไม่ได้กินแล้ว
เก้าแล้วนะ
เอามาเลย